E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ และจ้าเขาถามว่าหวยออกอะไรวะ อ่ะ เลขท้ายสองตัวหนึ่งสี่ สามตัวก็มีแปดห้าห้า ห้าเก้าสาม เลขหน้าสามตัวคือสี่หนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง รางวัลที่หนึ่งไม่ต้องพูดถึง อยากเกิน <laughs> เพราะว่าไม่ได้ซื้อหวยมีแค่สามตัว <laughs> กับสองตัวเท่านั้นนะคะ อ่ะ ใครมีลอตเตอรี่ถือไว้ก็แปดสี่ห้าศูนย์เก้าสาม พุ่งจริงเนี่ย เนี่ยมันเป็นใช่อย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องพูดว่ารู้งี้อ่ะ ทุกทีเลย เอาจริงเลขหนึ่งสี่อยู่ในหัวพร้อมทำป้ายบางอันให้เพื่อนอ้อมคนหนึ่งว่าเป็นเลขมงคลเขาอยู่ แล้วก็คิดซื้อดีไหมวะไหนๆก็มีเลขมงคลเป็นเลขนี้แล้ว แล้วทำไมเนี่ยได้แต่คิดแล้วไม่ทำวะอ้อม ได้ถูกสองตัว ถูกสองตัวนี้ได้กี่บาทอ่ะ คุณผู้ฟังยินดีด้วยนะคะ มีคนส่งมาว่าเนี่ยถูกเลขท้ายสองตัว หนูคงไม่ถูกทายฟุตบอลละ คนเราอาจจะได้แค่โชคเดียว ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร ว่าแต่คุณผู้ฟังอ่ะ ถ้าต้องเลือกทายบอลอ่ะ เลือกทายอะไร อ้อมจะได้ทายที่เหลือ เพราะว่าส่งมาทีไร อันที่ทายผิดทุกทีเลย อ่ะ บอกมาด้วยแล้วกันนะคะ ยินดีด้วยกับหลายๆคนนะคะ แล้วก็แสดงความเอ็นดูและปลอบใจคนที่เฉียดไปเฉียดมาหลายคนเหมือนกัน พี่เปิดเพลงปลอบใจหนูเหรอบางคนก็บอกว่าซื้อเก้าสี่ก็ออกเก้าสาม เห็นไหม ซื้อหนึ่งสองแล้วก็ออกหนึ่งสี่ มันก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ฟัง ส่วนคนที่ขอเพลงกับอ้อมที่ขอแบบ เธอเธอ ฉันจัดขึ้นวัยรุ่นอยู่ ฉันจัดขึ้นวัยรุ่น เธอขอแต่ละเพลงฉันเนี่ย ผงาดงำคำโลกของพาราดอกงี้ อ่า ฝากเลี้ยงสวิตมันเล็ดได้ เอาสักเพลงหนึ่งต้องเลือกแล้วเราอ่ะ เรา เราต้องเลือก อย่า อย่าหลากหลายเพลง ทางเราเปิดไม่ทัน นี่ นี่ นี่ขึ้นวัยรุ่นนะ นี่ เปิดวงแบมนะ เปิดโฟอีฟอย่างนี้ เปิดบิวกินพีพี ใจเย็นๆ มันต้องประสานกัน เดี๋ยวเปิดให้นะคะคุณฟัง เลือกมาสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะคะ เพราะว่าพอหนึ่งคนแล้วขอหลายเพลงบางทีมันไปไม่ทันจริงๆ และชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันเรื่องของขนมถุง ขนมถุงที่เราหมายถึงไม่ใช่ขนมอะไรก็ได้แล้วหยิบใส่ถุงนะคะ ไม่งั้นเราคุยกันไม่จบ คำว่าขนมถุงเราจะนึกออกก็คือขนมที่ไอ้พวกขนมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บที่เราซื้อกัน แต่ถ้าคุณผู้ฟังจะนับแบบกล้วยทอด มันเป็นขนมถุงอะ มันก็ถูกอันนั้นน่ะเราไม่ได้เอาของใส่มือมา <laughs> เป็นเออมันไม่ใช่ไง เดี๋ยวเราเวลาเราคุยกันคนละเรื่องแล้วมันไปไม่จบ <laughs> อ่ะ แล้วก็เลยมีคนมาถามมาว่าคุณอ้อมทันศาลาโฟร์โมสไหมครับ นี่เป็นคำถามที่ชื่นชม ที่เราได้เติบโตมาในรุ่นที่บริโภคสิ่งนี้ หรือเป็นคำถามเพื่อที่จะบอกว่า ทันไหมอะเราอะรุ่นเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เอ้ยฟังบอกเจตนาด้วยจะได้ตอบถูก มีคนขอลมหนาวและดาวเดือนนะคะ ได้เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสหาอะไรให้ได้ก็จะหาให้นะคะ แล้วก็ใครที่ขอบิวกิน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะเปิดไป อย่าให้เสีย วันนี้นอกจากจะเป็นวันที่ลอตเตอรี่ออกแล้วนะคะ บางคนก็ลุ้นลอตเตอรี่ บางคนก็ลุ้นหวย บางคนก็เขียนโปสการ์ดเตรียมส่ง ในขณะที่บางคนก็ลุ้นว่านักการเมืองที่มีข่าวว่า สามสิบเอ็ด สส จะออกจากพรรคนู้นพรรคนี้และไปอยู่พรรคหนึ่งเลยหรือเปล่า ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าติดตามทาง The Standard เอ่อเขาก็ทำโพลให้เห็นน่ะนะคะว่าพรรคไหนย้ายกี่คนพรรคไหนย้ายกี่คนพรรคไหน อีกพรรคหนึ่งก็ย้ายอีกไหม <laughs> เดี๋ยวก่อน บางทีมันก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ฟังในขณะที่พรรคการเมืองเราเยอะมากยิบยับยิบยับถ้าตัดไปประเทศที่เราหลายเห็นหลายๆประเทศเขาก็จะมีพรรคอยู่ไม่กี่พรรคใช่ไหมแล้วก็มีความชัดเจนไม่ค่อยเห็นการย้ายพรรคด้วยนะมันจะมีความชัดเจนเลยว่าชอบ การทำงานและเชื่อการทำงานในลักษณะนี้ถูกไหมจะอนุรักษ์นิยมหรือจะอะไรก็เป็นไปแล้วมันย้ายยากเพราะมันมันมีจุดยืน แต่อันนี้ไม่รู้ไปไม่ถูกเลย ย้ายกันฟึบฟับฟึบฟับ คล้ายๆย้ายโรงเรียนเวลาเราเด็กๆแล้วเรารู้สึกว่าเราเบื่อโรงเรียนเนี้ยเราไม่ชอบครูหรือว่าไม่ชอบการแบบบางทีมันไม่ถูกใจก็อาจจะย้ายหรืออะไรเงี้ย เหมือนแบบ แต่การเมืองไม่เหมือนโรงเรียนนะการเมืองมันต้องดูว่าจุดยืนเป็นยังไง หรือจุดยืนเปลี่ยนได้เรื่อยๆเออแต่คนเราก็จุดยืนมันก็เปลี่ยนได้แหละไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้แต่มันต้องมีแกนของจุดด้วยนะ จุดยืนเปลี่ยนได้นะคะอ้อมเชื่อบางทีมันมีรายละเอียดของมันคุณผู้ฟังไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไม่ได้เพราะตัวเราเองอะแต่ละวันบางทีเรายังคิดไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะๆแต่แกนในความเป็นเราอาจจะยังอยู่ แต่ในสิ่งบางสิ่งเราอาจจะละมุนละม่อมละมุนละไมขึ้นหรือบางสิ่งมันอาจจะทำให้เราจำเป็นที่จะต้องแข็งขืนขึ้นแต่ความเป็นเรายังคงอยู่เพียงแต่เป็นเราในเวอร์ชั่นไหนแต่การย้ายพรรคแบบนี้บอกไม่ถูกเลยว่าจะพูดถึงเขาว่ายังไง
E F M Fandom Live
คืนนี้เจอกันกับคุณผู้ฟัง KinnPorsche The Series เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นซีรีส์แห่งปีกันเลยทีเดียว World Tour กันไปแต่เราได้ใกล้ชิดเขาค่ะคืนนี้เพิร์ธกับต้านะคะมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง และใครอยากโทรคุยกับเขา ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม เราเปิดสายตอนสามทุ่มนะคะ
E F M Fandom Live.